เก้าอี้ห้องประชุมรุ่น Quattro Classic Series แบรนด์ Hussey นั่งสบาย แข็งแรง ทนทาน และยังพับเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน ด้วยระบบสปริงคู่ที่สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 272 กิโลกรัม และสามารถพับเก็บได้ที่มากกว่า 350,000 ครั้ง ส่วนของพนักพิง ผลิตจาก Polypropylene รูปทรง soft shape ขึ้นรูปโค้งตามสรีระ รองด้วยไม้อัด 11 ชั้น ทับหน้าด้วยโพลียูรีเทนโฟม 51 มิลลิเมตร ขึ้นรูปโค้งตามสรีระ และหุ้มด้วยหนังเทียมยี่ห้อครับ รุ่นดิลลอน สามารถรับน้ำหนัก Static Load 205 กิโลกรัม รับแรงกระแทกได้มากกว่า 10,000 ครั้ง ในส่วนของขาเก้าอี้ เป็นรูปแบบขาร่วม ผลิตจากเหล็กหล่อ แข็งแรง ทนทาน วัสดุห่อหุ้มทั้งหมดได้ผ่านการทดสอบการกันไฟมาตรฐานระดับสากล ปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอนครับ มาพร้อมที่เท้าแขน หมายเลขที่นั่งติดตั้งบนด้านหน้าของเบาะที่นั่ง หมายเลขแถวติดตั้งด้านหลังของเท้าแขน แผ่นรองเขียน ขนาดวางกระดาษ A4 รุ่น T1 ทำจากไม้อัดปิดผิวด้วยลามิเนตสีดำ หากท่านใดสนใจเก้าอี้สำหรับหอประชุมหรือสินค้าอื่นๆจากแบรนด์ Skulthai United สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.wazzadu.com ได้เลยครับ